สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำเอาใจวัยรุ่น ISUZU D-MAX เครื่อง 1.9 กันเลย เป็นคันนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ISUZU D-MAX Cab นะคะ เครื่อง 1,900 ปี 2017 มาด้วยสีน้ำเงินใส่แม็กสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และอย่าลืมโปรโมชั่นของเรายังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนนะคะทำเรื่องให้ฟรีถึงที่ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันและภายในของตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะมาด้วยเครื่องเดิมๆเลย ไม่มีแต่งไม่มีเติมอะไรเลยนะคะ จะมาด้วยเบาะผ้าสีดำอย่างนี้เลยตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆ รอบคันและห้องเครื่องกันเลยค่ะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ จะมาด้วยเครื่องเดิมอะไหล่เดิมแท้จากศูนย์ ISUZU เลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบเบรก ABS ให้อีกด้วย ออกรถคันนี้นะคะ แถมแม็กสวยๆ ขอบ 18 สีชาอย่างนี้ให้เลยนะคะ ลูกค้า ออกรถคันนี้ใช้เงินแค่ 1,000 บาท ค่าใช้จ่ายฟรีเหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญส่งรถให้ฟรี แล้วก็ทำเรื่องให้ฟรีถึงที่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจรถแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้าหาเราตามช่องทางที่ทิ้งไว้ได้เลย แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าจะมีรถอะไรมาแนะนำอีกนะคะ บ๊ายบาย